คุณพ่อพ่อแม่คุณพ่อมีมากล้นคุณแม่มีมากล้นจะไล่ทีมเฝ้าห่วงหาพี่น้องเอ้ย โอ้ยสมัครเขาก็ดีนะครับหมอแค้นแม่
ปาดเชี่ยมวยเอา
เอาบริเก้าหมอแค้นเสียงสัก ปะทะนางเอกสาวจากโนนสุวรรณ
ลาลาแม่นะลูกแม่แม่แม่ได้ละ
เมื่อนี้บ่มีแม่เมื่อนี้บ่มีแม่ ผู้ใดผู้นี้เป็นเป็นผู้สาวหมดได้เมื่อนี้บ่เป็นสาวซื่อๆพร้อมสาวโสดพร้อมเมื่อนี้ ขอเสียงคนโสดดังๆแน่เลย เอาหอดกันง่ายบ่นอนนี่เนาะท่านี่แม่ เอาเอวหมอแค้นเอวหมอแค้น เอาอันนี้อันนี้เพื่อนว่าหมอเด้อแม่นลำสิ ลำสิงระบอกยิงกองยาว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 เด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อเด้อเด้อลุงเด้อ ว่าเป็นร้อยเป็นซอบใส่กันไปเราบอกหมอแค้น เพิ่นว่าหมอเด้อแม่นลำสิ ลำสิงไก่ดีมีสื่อเดี๋ยวนี้คนเด้อแม่นพวมลือไปเด้อพอละก็มาแต่สิ แต่สิก็เต็มบ้านหมู่เฮาบ่ว่านุ่มเด้อแม่นแต่เฒ่าแต่เฒ่าเรียนแบบกันมาพัฒนานักเด้อแม่นน้ำหยุดน้ำหยุดเปลี่ยนแนวแพ้ฉันพัฒนาภาสิ่งการยิงบุกบอนหมอลำก็เด้อคนบ่จากบ่จากกันสิจังเอา เฮ้ยประมาณแตกแล้วบ่
ลาลา แม่นะลูกแม่แม่
วันนี้เสียงโป๊กว่าหนึ่งเนาะประมาณแตกไปแล้วข้างนึงซะเนี่ย เพิ่นว่าหมอเด้อแม่นลำ ลำสิงไก่ดีมีสื่อเดี๋ยวนี้คนเด้อแม่นพวกลือไปเด้อพอละก็มาแต่สิแต่สิก็เต็มมันหมูบ่ว่านุ่มเด้อแม่นแต่เฒ่าแต่เฒ่าเรียนแบบกันมาพัฒนานักเด้อแม่นน้ำหยุดน้ำหยุดเปลี่ยนแนวเพศฉันพัฒนาภาสิ่งใจยิงผูกบอนหมอลำก็เด้อคนบ่จากบ่จากแล้วแม่นสิจังเอาบ่เป็นลืมเด้อแม่นนี่เก่าที่เก่าเด้อเอาของหลังหลังหมู่หลังเด้อแม่นน้ำหยุดน้ำหยุดกระเบียนแนวผ้าบ่เป็นว่าเอาเด้อแม่นลำสิ เรียกสิ่งที่มาอยู่ไม่ได้ปีกันงองพี่น้องพี่น้องก็เที่ยวไปรวมกันลงมาฟังเด้อแม่นตีกัน ตีกับหมอลำไม่เสียงเขียวเสียงอีสานเด้อแม่นเป็นเจีย เป็นเป็นเจีย เป็นเป็นเจียเต้เจียตัวแรงเต้นดูสมบ่ลืมเด้อแม่นบุญตัน บุญตันแฟนมันเจียซอยเจียซอยเจียซอย เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เอาไป ไป
เอาก็ยังดีแท้อยากลงง้ออยู่
เอาเดาให้ครบทุกทิศ เอาเอาทั้งแปดทิศแล้วเด้อแม่เด้อ เอาแค่นี้อนุรักษ์เธอมาถึงเร็วมาเอาเด้อเด้อแม่นไปไปมาเอาเด้อเด้อแม่นไปวานไปวานดีโนมาเด้อ โอ้ก็เป็นเด้อแม่นทุกต่างทุกต่างนั่นเองสู่คนไหลมากกว่าดังกอรอกามากกว่าดังกอรอกานั่นสังฆการลังมาเดโอเพิ่นมาเดโอเด้อแม่นไปดังนี้มาหน้าเด้อแม่นบ่ป่าบ่ไอ้ตาเด้อแม่นบ่ บ่อารุป่านาโอ้โหเจ้าเด้อแม่นมีงาน เอาก่อนเลยแม่ก่อนเลยครับ ถ้าลูกผ้าเต่ามวนกับตัวมือนี่แม่
แม่จะได้ไปเผาผีบ่มื้อเนี่ยแม่คือว่าสิไปนำอนุรักษ์
จังไหนจังหวะจังสัตว์ฟ้อนแม่ฟ้อนมากสิส่วนไปเผาผี ครับ เอาโยกแม่โยก มามาเร็วมาเร็วเสียงดังแบบไปมามาเร็วเสียงดังแบบไปสบายทุกมือตามสี่วันไหลเร็วมีใครเตือนยุคให้ดีพอมาได้เริ่มเป็นเป็นจริง เก่งกันนางฟังกันได้พอสมัยเริ่มเป็นเดียวนี้เดี๋ยวนี้เสรีไปตัวผัวมีกับว่าเธอก่อนบ่ดีทุกมือนี้มีแต่สุขสารทุกมือนี้มีแต่สุขสันติบ่ถือแต่ละบ่ดีแล้วนั้นเสียงแย่กระพิษของเจ้าใส่หัวใจสุขสันต์สุขเศร้าบ่มีเพิ่นว่าสิจังสีก่อนจังสีเกียรตำรวจบ่มีแต่พะลงตามมาเลย มาเล่งบ่ไกลมาไกลทางใดเรื่องความสุขมาเรื่องไปไปมามามาต่างกันมีความสุขกันต่างกันมีความสุขกันโลกไปต่างมาเบียดเบียนง่ายๆขอเชิญพี่น้องหญิงชายขอเชิญพี่น้องหญิงชายถ้าอยากสบายโอ้ยมา มาเอา เอ้ยเข้ากันดีขนาดได้กับหมอแคน เสียก็ใส่เสียไล่ๆคือกันบ่เนี่ย
ขอบคุณค่าว่ากันแม่ขอบคุณค่าขอบคุณค่า ขอบคุณค่า